วิตอะไรเนี่ยทุกคนมีความจำเป็นตรงนี้จริงๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเป็นที่จะต้องนำปัจจัยไปใช้ในการ ประกอบพิธีอะไรต่างๆถึงว่าทำไมเนี่ยรัฐบาลแต่ละรัฐบาลถึงกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นครั้งคราวไม่ทำให้มันต่อเนื่องยาวนานวันนี้ทำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าพร้อมด้วยคุณนายธนพรศรีวิลาสก็เดินทางมาที่จังหวัดยะลา ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกท่านหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ผม
เนี่ยเพื่อไปขอออกโฉนดเนี่ยหรือออกนสสามเนี่ย ต้องไปว่าไปตามกฎหมายที่ดินเพราะว่าเขาต้องคำนึงถึงความลาดชัน ถ้ามันเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ยเขาออกโฉนดให้ไม่ได้แต่เราถือนคสามไว้ได้ ได้ครับ ยาง กรีดเองเลยว่า กี่ไร่ของพี่ สิบแปด ของของพี่ล่ะ ทำเป็นยางคน กี่ไร่ครับ สิบเก้าไร่
เราไปไกล เพราะเราอยู่คู่กันไป แล้วใจก็อยู่คู่เธอ หากรอรอ ถึงไปจบ แต่ก่อนเขาขาดเหลือกัน วันคืนชื่อรัก ตามแค่เพียงคำหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตรึงเพื่อรำพึงรำพันแม่นวลน้อง มันหากมันแดงกว่าใครใจพี่จึงแทบพัดสกัดดวงฤทัยหรือดวงแก้วตากับดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายพัดลมเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีขาดวอนให้ลมพัดพาหัวใจไปไป ถึง ใจเธอพักไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทันที เจ็บนี้ไม่ถึงได้อย่างไร แต่จะไม่ จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสานให้รอยช้ำจางหาย ให้ทรายได้สวยดังเดิม แต่ปล่อยให้ฉันเกี่ยวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำแบบเธอได้ไหม อยากให้เธอมอง ต้องสุขใจ มีอะไรในความหวังดี แต่ปล่อยให้ฉันดูแล